สัมพุทธัสสะ ปริภาณโตปัฏฐายะจะปัญญาสสังวัตชรุตระปัญจสตาธิกานิทเวสังวัตสรัสสาสานิติกันตานิปัจจุปนักลวเสนะ พุทธสมาสัสสะ ทวาวีสติมังทินังวารวะเสนาปนะภูมิมโรโหติเอวังตัสสะภควโตปริภานาศาสนายุกา ลักขณาสันลักเขตภา ติ สู่พระมัสดุพระพุทธศาสนายุการนับจำเดิมเริ่มตั้งแต่วันอันเป็นที่เสด็จดับขันธปริพาน แห่งองค์สมเด็จพระพิชิตมารอรสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น บัดนี้ล่วงมาแล้ว สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พรรษาปัจจุบันสมัย ตรงกับปฏิทินวันอังคารที่ ยี่สิบสอง เดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พระพุทธศาสนายุการนับจำเดิมเริ่มตั้งแต่วันอันเป็นที่เสด็จดับขันธปริพานแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาจารย์สัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น มีใจความว่าท่านสาธุชนพุทธบริษัทจะพึงกำหนดนับด้วยประการฉนี้ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ขอโอกาสพระแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปด้วยความเคารพขอโอกาสในการแสดงพระธรรมเทศนา ขอความสุขความเจริญจะมีแก่ญาติโยมพี่น้องทุกคนสาธุชนทุกท่านโดยเฉพาะวันนี้ มีเจ้าภาพเป็นประธานมีเจ้างานเป็นประมุขได้เสียสละเวลามีค่า ได้เสียสละเวลามีคุณซื้ออิทธิไมไกลจีวรเสื้อสาดอาดมอนกระถางอ่างน้ำลายสิ่งละอย่างตั้งเอาไว้เป็นกองกระกุศล แล้วกำหนดเอาสถานลานบ้านแห่งนี้จัดเป็นสถานลานบุญเพื่อเพิ่มพูนบุญญาศรีบารมีที่ทางเจ้าภาพได้ประกอบขึ้นแล้ว จะได้เจาะจงบอกบอกไปให้กับญาติผู้ที่ตายซึ่งวันนี้ทางเจ้าภาพนั้นมาปรารภ ถึงการทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแต่สองสามวันที่ผ่านมานั้น เราได้ปรารภถึงการทำบุญชาปนกิจศพก็คือภาระหน้าที่ที่พึงทำกับศพ ในขณะนั้นศพยังตั้งอยู่ภาระหน้าที่ที่มีกับศพนั้นเรียกว่าชาปนกิจศพคือภาระหน้าที่ที่พึงทำกับศพให้เสร็จสิ้น และบัดนี้ศพนั้นถูกทำลายถูกเผาถูกฝังไปตามตามตีประเพณีก็คงจะเหลือไว้ซึ่งอัฐิ มาตั้งเอาไว้เป็นสิ่งที่เรียกนึกถึงคุณงามความดีของจะพูดจากไป ก็ได้มาปรารภถึงการทำบุญอุทิศคือการทำบุญเจาะจง คำว่าอุทิศนั้นเป็นศัพท์ภาษาบาลีว่าโอทิโสคือเฉพาะคือเจาะจงไปให้แก่ญาติผู้ที่ตาย ซึ่งวันนี้ทางกระพามนั้นก็มีหลายท่านหลายคนด้วยกันโดยเฉพาะวันนี้ก็คือคุณพ่อบิน ขยันวงศ์ผู้ที่เป็นสามีคุณโยมสุบรรณโยมชมพูขยันวงศ์บุตรชายบุตรสะใภ้ โยมชวีวันโยมสลิโยมสลิดศรีปราบบุตรสาวบุตรเขยโยมยงโยมสุนทรป้องดี บุตรสาวบุตรเขยโยมสมพงษ์โยมกนึงนิดขยันวงบุตรชายบุตรสะใภ้โยมสุพจน์ โยมทวินคุณชัยบุตรสาวบุตรเขยโยมสมศรีโยมมงคล เจริญวัยบุตรสาวบุตรเขยโยมคันทรงโยมจุไลขยันวง บุตรชายบุตรสะใภ้โยมสมัยโยมก่อนกัน ชาพิพักษ์บุตรสาวบุตรเขยโยมจันเพนยอมโยมจร โด มันคือสื่อที่นอกบ้านเนาะ คนไทยมิสเตอร์จอห์นโดบ่ อ๋อมิสเตอร์จอห์นโดส โอ้ว่าแต่คนไทยมันเป็นฝรั่ง อันนี้เป็น บุตรชายบุตรสะใภ้แล้วก็บุตรเขยก็ดีแล้วก็ลูกหลานญาติพี่น้องทุกคน ได้ร่วมกันทำบุญสืบต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ฌาปนกิจศพจนมาถึงการทำบุญอุทิศ ไปให้แก่ดวงวิญญาณของคุณแม่บุญขยันวงศ์ ซึ่งก็เป็นผู้ที่ล้มเสียหายตายที่จากพลัดพรากจากพวกเราไปซึ่งวันนี้ทางคุณพ่อบินนั้น ก็เป็นสามีผู้ที่นำพาลูกๆหลานๆทุกคนได้แสดงออกโดยเฉพาะคุณพ่อบินนั้นเป็นการสงเคราะห์ภรรยาผู้จากไป และก็ลูกๆทุกคนนั้นเป็นการตอบบุญแทนคุณของคุณแม่ ยามที่คุณแม่ท่านอยู่เราก็เลี้ยงกายเมื่อท่านตายเราก็เลี้ยงวิญญาณ ยามเป็นได้ฝากกายยามตายได้ฝากผีโบราณปัจจวาบุญคุณพ่อแม่นี่นักเกิงธรณีไปผู้ย่ำยังนบสิหงเฮืองเมื่อนา ไปผู้ว่าจาตานในสองเครือน้ำตาลังอันเว้นบาปให้สิน้ำใส่ทรงสนอง บุญคุณพ่อแม่นี่นักเกิงผู้ผาเสหินศิลามหาซาบ่มีใดบุญคุณพ่อแม่นี่นักเกิงธรณี ลูกที่ดีทั้งหลายบ่ควรเลื่อนบ่ควรถาม โยมอันนี้เขาเรียกว่าเป็นหน้าที่ไม่ใช่เป็นภาระ การที่เราทำกับพ่อแม่นั้นไม่ใช่เป็นภาระเขาเรียกว่าหน้าที่โดยตรงหน้าที่โดยอัตโนมัติ หน้าที่ที่เราจะปฏิเสธไม่ได้ อย่างคุณแม่ ตาบุญเนี่ยท่านได้ให้กำเนิดเกิดก่อเพราะว่าหน้าที่ของแม่นั้นเป็นหน้าที่ที่หนัก หนักในการตั้งท้อง หนักในการตั้งคลอดบุตรหนักในการต้องดูแลแล้วก็เลี้ยงดูให้ลูกนั้นมีคุณธรรม อย่างที่อาตมาได้อ่านไปเมื่อกี้ลูกของคุณแม่บุญนั้นไม่ใช่ว่าน้อยๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโยม เก้าเก้าแปดสิบเอ็ด แปดหนึ่งพอดี เก้าเก้าแปดสิบเอ็ดหมายความว่าลูกแต่ละคนนั้นอยู่ในท้องของคุณแม่คนละเก้าเดือน โยมลองนึกดูว่าลูกแต่ละคนนั้นอยู่ในท้องคุณแม่คนละเก้าเดือนคุณแม่บุญท่านจะลำบากเพียงใด แล้วใครเป็นคนลำบากที่สุดแล้วก็คุณพ่อบินด้วย ลูกหลายป่านนี่โยมเอ้ยจะลองเกิดเบิ่ง แม่ยายบุญและแม่ลูกอยู่แปดคน อยู่ในท้องแม่นี่พละเก้าเดือน เก้าเก้าแปดสิบเอ็ดขันเราคิดค่าซองพละสามปัญหานี่มึง <laughs> บ่ทนเอาดอกยาย ยามที่คุณแม่ท่านกินน้ำร้อนนอนไฟเอิ้นว่าอยู่ไฟคนตะกอน พ่อใหญ่บินนี่เป็นคนที่ลำบากที่สุด แม่นเนาะพ่อใหญ่บินให้พ่อใหญ่บินเป็นผู้จังไหนหรอ อืมโอ้ผลพ่อใหญ่บินเนาะเนาะพอเนาะ พ่อใหญ่บินนี่ลำบากจะสั่นลูกทุกคนแนมๆเด้อ ลูกทุกคนโยมโดยเฉพาะคุณโยมสุบันเนี่ยคุณพ่อสุบันเนี่ย เกิดก่อนโมแล้วก็มาเบิ่งน้องสาวคนสุดท้อง น้องสาวคนสุดท้องก็แนมเบิ่งเอื้อยแนมเบิ่งอ้ายอ้ายก็แนมเบิ่งน้องปาดน้องกูมีเจ็ดคนแปดกับกู น้องก็ว่าเอ้ยเอื้อยกูอ้ายกูแปดคนเจ็ดคนเก้าแปดกับกูก็สิว่า แล้วใครเป็นคนเลี้ยงโยม แนมไปตั้งเทิงพูนเห็นพ่อใหญ่ เห็นพ่อใหญ่บินกับแม่ใหญ่บุญโอ้แม่บินกับบุญนี่มันพอกันนิดหน่อยเนาะ ยังมากันไม่ได้ถามกันบุญที่เหลือนี่ก็ได้ ผมว่าจะซื้อบุญบ่ค่อยซื้อบินเด้อ แต่งงานแล้วจะรู้ว่าเจ้าซื้อบุญค่อยซื้อบิน บินมาเจอบุญนะฮะ โยม เบิ่งเด้อบรรลูกสาวลูกชายก็ดีที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่า อะไรโยมอยากให้เราคิด อันนี้แหละเรียกว่าเป็นความลำบากของคุณแม่และคุณพ่อ ท่านจะยกเอาว่าพรมาติมาตาปิตโรบิดามารดาท่านว่าเป็นผมของบุตรแม่ยีบุญพ่อยีบินลำบากที่สุดเลี้ยงลูก แม่ลูกลูกอยู่ในท้องแม่คนละเก้าเดือนเก้าเดือนเก้าเดือนแปดสิบเอ็ดเดือนรวมแล้ว ย่ามกินน้ำหอนนอนไฟคนตะกอนนี่ยายเอ้ยบ่ว่าแต่แม่แม่บุญแม่ส้มมกโยกอาย่อมพอย่อแม่นางอยู่นี่คือกัน บางคนไม่ลูกหลายกว่านี่เป็นโลก็มีแม่บ่ยาย ความลำบากมันอยู่ที่ใครอยู่ที่พ่อแม่ คนตะกอนตะกี้ลูกหลายป่านนี่โอ้ยาย การเลี้ยงลูกตะกอนนั้นไม่ใช่เหมือนทุกวันนี้ คนเลี้ยงลูกตะกอนเขาเอายำเขามก จกเขาป้อนเพี้ยนไห้เย่มาแม่นบ่ยาย ลูกหลายคนซ้ำนี่นี่คนตะกอนหัวมดบักอนันต์เลี้ยงยากอีนี่เลี้ยงง่าย แล้วหัวของเราเมื่อนี่คุณพ่อนั่งอยู่คือกัน ลูกเจ้าคนก็สร้างบักอนันต์เลี้ยงยากอีนี่เลี้ยงง่ายแล้วสิหัวของเราเมื่อ แม่นบ่ยาย แต่คนเสมอนี่สองคนกับบ่หัวว่าลูกของเงี้ยมากจังไหน แม่นบ่ยายคลอดลูกแล้วเอาถิ่มไปพ่อเลี้ยงให้แม่เลี้ยง หนีไปทำงานกรุงเทพ คนเราตามมาถามแม่ลูกไปกินข้าวแล้วบอกคุณว่าแม่ลูกไปยังยังยังลูกข้านแล้วบอกคุณว่า มันยังไม่หนามาถามลูกข่อยคือไผ่ผมว่าดิ มันก็คือมึงที่ภาคมึงคนยังว่าจะแม่เพิ่นก็ได้ แต่พ่อแม่แต่ก่อนนั้นเลี้ยงลูกโยม จะกี่คนก็ช่างเอื้อนว่ายำข้าวมก จกข้าวป้อนเพี้ยนให้เย่มาก คนแต่ก่อนนั้นกินข้าวเคี้ยวแต่คนทุกวันนี้กินอาหารเสริม เมื่อกินอาหารเสริมก็กลายเป็นอาหารสัตว์ลูกก็เลยเว้ายาก มันเป็นในสมัยหย่อพระพุทธ สมัยพุทธพระธรรม สมัยหย่อพระพุทธกาลสมัยคนขี่ขันกินขวานบ่ดำหน้าคนเกิดมากินนมป๋องโผดโพแต่มันดื้อ จากยำแรงยำเศร้าเป่าบันไดสื่อแม่งกินอุ่นขัวกุจีสิมีมาตั้งแต่ใสสมัยยาขายาลุงป่าจีเมืองเอา ลูกทุกวันนี้จึงกลายเป็นลูกที่หัวแข็งลูกแรงน้ำใจ ลูกไร้สัจจะ ลูกอกตัญญูลูกอยู่อย่างโจร ลูกเสมอพ่อแม่ว่ามันบ่ฟังความ มันดื้อ กินนมควายก็โหกินนมหมีก็เบิ่งง่าย ย่อม คนตะกอนนี่กินข้าวเขียวคนเสมอมันกินอาหารเสริม กินนมพัดจะไหลผลโยโรตัดโยเบกซี่วันเสาร์วันอาทิตย์แตกแซวแซวไปหาพ่อหาแม่มอยู่ผล แล้วเดี๋ยวหน่อยเสมอบริกินนมแม่แต่ก่อนนมคนเลี้ยงคนจะเป็นคนทุกวันนี้นมควายเลี้ยงคนกลายเป็นควาย เบายากยาก มันมึน กินนมงัวก็โหกินนมควายกินกินนมควายก็แมน พอยีมันยีเคยปล่อยงัวออกจากคอกย่ำเศร้าบ่ เคยเนาะ จะเห็นงัวหน่อยควายหน่อยมันเต้นบ่ เต้นขย่งหน้าขย่งหลังคือกันกับเต้นอาหารมันยังเลย เต้นอาหารซักไปซักมามือยกมือขึ้นผ่อนถอยหลังเหยียบตีนกันไล่ยองกันง่วยองหมีหมียองควาย และเป็นคนลำบาก พี่น้องกันระว่างนั่นก็มันกินนมควายมันก็ชนไปดะไป แล้วลูกก็เว้ายากบางลาตักน้ำให้แม่กินเนี่ยเซยหูมันยาวหูมันยาวคือหูควาย อีนั่งตักน้ำให้แม่กินเนี่ยเซย มันได้ยินแต่มันเสย คือกันกับงัวเขาควายไม่ไง แต่ก่อนไถหน้าเอางัวไถหน้าเอาควายไถหน้าเจ้าเห็นบ่ตัวใดมันบอกเขาห้องเขาข้องมันจะฟืดฟัดฟืดฟัดมันบอกเขาข้อง คนคือกันเบ้าพิษใจมันก็ถือแป้นแต่ปุบปับปุบปับคืองัวคือควายตีใหญ่ อันเด็กสมัยใหม่ แต่ก่อนพ่อแม่เลี้ยงลูกยกตัวอย่างแม่บุญแล้วว่าย่อมพ่อย่อมแม่นั่งอยู่นี่ ยำเข่าแม่นบ่ใหญ่ ตื่นย่ำเศร้ามาเห็นหนังหนึ่งเข่า เข่าบ่สุกเห็นหนังนั่งถา ตอนนั่งถาเห็นหยังเขี่ยวหมาก เขาสุกแล้วเห็นหยังค่ายข้าหมาก ค่ายแล้วเห็นหยังยำเขายำยำยำค่ายสิไม่ต้อง แดงจึงคึงไม่ใช่ นี่ไม่ใช่นั่งอยู่นี่ปากแดงจึงคึงนี่ มกแดงนี่มกแหลกแดงจึงคึงมกสองออกสีสมๆเดี๋ยวมันหลอนแต่มกแหลกเลย แล้วอาตมาถามโยมว่าป้อนข้าวลูกวันละกี่ครั้งมื้อละสามเถื่ออีแม่ แล้วคนเดียวในปีหนึ่งมีกี่วันสามร้อยหกสิบห้าวันเอาสามไปคูณพันกว่าครั้ง แม่ยี่บุญแล้วสิยามเขาจะค่ำจะวางแค่คนเดียวก่อนโยมไม่ถึงกับแปดคนเก้าคน เอาแค่คนเดียวนี่แม่ยี่บุญแล้วก็เน่าหรอก เขี่ยวเขาจะตัวได้ค่ำมกเขาเป็นพันๆมกเป็นพันๆเป็นปอดปอนลูกเป็นพันๆเถื่อ บางเถื่อเขี่ยวแล้วม้าขามนี้ก็ได้เขี่ยวตื้มอีกก็มี แค่คนเดียวโยมวันละสามครั้ง สิลำบากก็จะลำบาก นี่แหละจังว่าพ่อแม่ยำเขาแม่สมัยใหม่ยำเขาบ่ได้ดอกหันบ่ขึ้นขึ้นก่อนก็ห่างแตก แม่นบ่ยาก ยำเขาแล้วก็มาปอดอย่าลืมว่าพ่อแม่เลี้ยงลูกเนี่ยเข้าสู่สองครั้ง หนึ่งเขาสุกแล้วมายำยำแล้วเป็นหมกสองเถื่อยาก ยำเขาเลี้ยงลูกลูกเลี้ยงพ่อแม่บ่ได้ยำเขาบางว่ามันยาก ท่านจะบอกว่าพ่อแม่เลี้ยงลูกให้โตแต่ลูกนั้นเลี้ยงพ่อแม่ให้ตาย ลูกมันมีหลายลูกลูกเกาะลูกแกะลูกกะ ลูกเกาะนี่เกาะพอเกาะแม่ไปเหตุการณ์อย่างนั้นเกาะกินอยู่ซ้ำนั่นละ เกาะแล้วมันก็มันแกะแกะหยังใหญ่แกะสอยแน่แกะแหวนแน่แกะสวนแน่แกะหน้าแน่ แกะเมื่อแล้วมันก็กะกะแบบแม่กูใต้สวนย่างเสร็จกู <laughs> สวนย่างขานี่ของมึงสวนย่างขานี่ของกูสกสเสร็จกูกูเป็นคนชงมึงวะมันกะเอาไว้ไปมันต้องกะแล้วมันนั่งอยู่นี่